ของการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่ากันครับที่จังหวัดแพร่ได้ติดตามการดำเนินงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองจากไฟป่าและการเผาในที่โล่งในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ยมครับ ที่อุทยานแห่งชาติแม่ยมตำบลสะเอียบอำเภอสองนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองจากไฟป่าและการเผาในที่โล่งในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ยมสถานีควบคุมไฟป่าแม่ยมหน่วยงานหน่วยป้องกันรักษาป่าที่พรสองแม่สองหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้สองและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยหลวงโดยจังหวัดแพร่นะครับมีเป้าหมายเกิดจุดความร้อนให้ลดลงไม่เกิน สามพันห้าร้อยยี่สิบแปด จุดจากปีก่อนซึ่งตั้งแต่มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมพบจุดความร้อนจำนวน เก้าร้อยสามสิบเก้า จุดปริมาณค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงไม่เกิน สามสิบเอ็ด วันจากปีก่อนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมพบจำนวนวันที่ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานจำนวน สิบสาม วันครับ
ทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดแพร่ค่ะได้มีการเน้นการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กโดยการสร้างความเข้าใจให้ถึงกลุ่มเป้าหมายพื้นที่เสี่ยงอย่างทั่วถึงตลอดทั้งปีค่ะมีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงก่อนและหลังช่วงวิกฤตหมอกควันอย่างเหมาะสมให้มีการบริหารงบประมาณอย่างเหมาะสมเพียงพอทั่วถึงพื้นที่ที่สามารถดูแลไม่ให้เกิดไฟป่าให้จัดหางบประมาณสนับสนุนมากกว่าพื้นที่ที่เกิดไฟป่าซ้ำซากค่ะ